You are on this uh, most pleasant evening.
สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่กันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ
There has been
มารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำฤดูกาล
tonight for a much anticipated game.
สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพัน ยี่สิบหกครับ
The uh, roads outside of the stadium have been
เชลซีพบกับ แอสตันวิลล่าครับ วันนี้ อยู่กับผมแอดมิน Plern Zone ทำหน้าที่
bumper to bumper with traffic. The car parks are full.
ฝึก ภาคบรรยายเกมในวันนี้ ครับ
There is a
สำหรับคู่นี้ครับก็ลงแข่งขันจริง
torrent of humankind making its way from the nearby station,
ครับ ตรงกับวันอาทิตย์ครับที่ยี่สิบแปดธันวาคมครับ
and we expect every seat to be filled.
เวลา เที่ยงคืนครึ่งครับ
An atmosphere of uh, great expectation and excitement.
ก็เป็น แมตช์ Boxing Day แมตช์แรกเลย แล้วก็เป็นคู่ใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ตารางคะแนนเนี่ย เชลซีเจ้าบ้านครับ อยู่อันดับสี่ครับ
For the players to take to here.
สิบเจ็ดนัด ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนแอสตันวิลล่าทีมเยือนครับ สิบเจ็ด นัดมี สามสิบหก คะแนนครับ ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ สำหรับแอสตันวิลล่าครับ ชนะในลีกมา เจ็ด เกมติดต่อกันนะครับ แล้วก็ สิบ นัดทุกรายการนะครับ ถือว่าเอาลงยากมากครับช่วงนี้แอสตันวิลล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูแอปกันครับของเชลซีเจ้าบ้านกันก่อนครับ
This between two very high quality sides.
สี่สองสาม ครับสามประสานแนวรุกเป็น
Treat for everybody here.
จอเปโดครับกานาโช แล้ว ก็เปโดเนโต้
Yes, Peter,
ครับ ตรงกลาง
it's a shame it's only
มีพอลเมอร์ เอนโซ กับริชเจมส์ครับ
betting. That may help us see a more expressive attacking contest. And
ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับ
prepared to settle for a
สี่สองหนึ่งสาม โอลิวัสกินครับ
of lesser intensity
มอร์แกนโรเจอร์
of lots of flair,
แล้วก็แม็กกินครับ
skill, and plenty of tricks and a few goals.
ตัวรุก เป็น เตเลมันครับ
I suspect I'd probably
กามาร่ากับโออาน่าครับยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับของวิลล่า
my
เซนเตอร์ฮาล์ฟนี่เป็นลิกตอร์เรเลิฟครับ เดี๋ยวเรามาชมเกมแมตช์จำลองสนุกๆกันครับ ผ่านฟุตบอล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เกมเพิ่งแรกเริ่มครับ เป็นเชลซีเจ้าบ้านครับ
Down to business here.
เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับ ชุดสีน้ำเงิน วิลล่ามาในชุดเยือนครับ สีขาวครับ บอลมาเปโดเนโต้ครับ
Pedro Neto. Fernandez.
โอ้เอนโซ จังหวะสุดท้ายนี้โอลิวัสกินตัดได้
Steaming forward.
เตเลมัน คืนมาที่โอวาน่า
Looking to hit the front line.
นัดที่แล้วเนี่ย
Costa.
ทางฝั่งของเชลซีเนี่ย ก็บุกไปเสมอกับนิวคาสเซิล สองสอง ครับ
That's great strength.
ส่วนวิลล่าเนี่ยชนะ แมนเต็ดสองต่อหนึ่ง
Out to the right.
มาครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส
Cucurella. Gorgeous control there.
กานาโชเสียบอลให้โอลิวัสกินมาแล้วครับ จังหวะนี้
Approach.
คืนมาที่กามาล่าครับ
He is not one readily to admit defeat.
ให้มาที่โอ วาน่า
Don't be surprised if he
วิกตอร์เดเลิฟครับ มาที่กามาล่า ทางขวาไมติคลาส แม็กกิน
Fernandez.
โฟฟาน่าได้บอลครับ
James.
สถิติ ห้า เกมแบบ head to head เนี่ย ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ทางฝั่งเชลซีชนะไป สอง ครั้งครับ เสมอ สอง แล้วก็วิลล่าชนะ หนึ่ง
Costa.
ก็สถิติเชลซีดีกว่านะครับ แต่ปีนี้วิลล่ามาแรงจริงครับ
Cucurella.
มอร์แกนโรเจอร์ครับ แหม เกมที่แล้วนี่
Seeing a very cautious approach to defending.
ยิง สองประตู ใส่แมนยูไนเต็ดครับ วอสกินออกขวามาแม็กกิน
Not a lot in the way of high pressing, which is probably seen as a bit too risky just now.
แม็กกิน แม็กกินเจอกับกานาโชคืนมาที่เตเลมัน มาแล้วโอลิวาสกิน โอ้โห เกือบถึงครับแม่
Desperate variety.
Pedro Neto.
มาแล้วครับเตลมันตัดเกมได้เราให้มาที่แม็กกิน แม็กกินคืนมาที่มอร์แกนโรเจอร์ครับ มอร์แกนโรเจอร์นี่มีข่าว กับเชลซีด้วยนะ
It's early, but
ครับ
the game hasn't yet sparked into life.
วาส กิน เอนโซออกส้นมาการนาโชครับ
Forward it goes.
วิกตอร์เดเลฟครับตัดเกมได้ให้มาที่ไมตี้คลาส
Made it clear what they're trying to do for me, Peter.
เลเลิฟจ่ายมาที่คอน
Well,
ซ่า
I think they're making the pitch as big as possible to work both flanks into,
โยนยาวมาครับ เก็บ บอลได้ครับโดยเนโต ชาโดบา
Fofana.
โฟฟาน่าให้มาที่มาโลกุสโตครับ
James.
โคพาเมอร์
It's not the game we were hoping for, Peter.
ทาง ขวานี่มี
I think both of these keepers
โคพาเมอร์หญิงโอ้โหเรื่องนี้เลือกจ่ายมาเส้น
tensed about Now it's João Pedro.
จาเบโด โคพาเมอร์ให้มาที่เปโดเนโตเปิดมาแล้วเป็นกานาโชครับ กระโดดโขกลูกนี้ก็เฉียวเสาออกไป ครับ
This was all about good movement in the box just to allow him to get to it.
ทักทายก่อนครับจากเจ้า บ้านครับกานาโช ดูจังหวะเปิดครับเนโตแล้วกานาโชนี่ครับเทคตัวขึ้นมาโขงโขกครับจังหวะนี้ ก็ทำผลงานได้ดีครับกานาโช เปอร์เซ็นต์ของบอลเนี่ยเจ้าบ้าน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับทีมเยือน สี่สิบเอ็ด ครับ ชาโลบาให้มาที่มาโลกุสโตครับ โฟฟาน่า
Pedro Neto.
ลิสเจม เปิดมาที่
Quickly.
ชาเบโด เอนโซ เอาไปเสียบอลให้แม็กกินครับ
Did well to step in there.
มอร์แกนโรเจอร์ครับ
Was more than necessary.
ให้มาที่มาเส้น
Matson drives it forward.
แหมบอลมันไม่ถึงโอลี่วาสกินครับเอ้าจังหวะนี้เอนโซ
Fernandez.
ลิสเจม ให้มาที่ เปโดเนโตโอ้โหไขว้ด้วยครับจังหวะนี้อู้ยังสวยเลย
Pedro Neto. Gets it out to the wing.
เปโดเนโตนี่อ้าวแล้วฟรีคิกหรือเปล่าครับ
It's a bad place to challenge.
เอ้าลูกนี้ฟรีคิกของเชลซี
No, the referee's judged it.
โอ้จังหวะไขว้จ่ายของเปโดเนโตอย่างเหนือเลย
The offence took place outside the area.
ครับ อ่าแล้วฟรีคิกระยะหวังผลได้ครับของเชลซี ลูกนี้เนี่ยเป็นโคพาเมอร์นะครับมุมนี้ วิ่งเข้ามาปั่นลูกนี้โอ้โหหยอดนะครับมาโรกูสโต
Can get that clear.
ให้มาที่เอนโซเอนโซ มาที่จาไปโดเอ้าโดนสะกิดนิดนึง มอร์แกนโรเจอร์ครับให้มาที่โอ ลี่วัสกิน
He's on the back foot.
โอลี่วัสกิน มาครับวัสกินมาทางมอร์แกนโรเจอร์ครับมอร์แกนโรเจอร์กระชากยาวไปหน่อยครับ
Hoists it forward.
พาเมอร์ให้มาที่เนโต
Pedro Neto.
อ่าครับจาไปโด
Pedro.
กานาโช โคพาเมอร์กานาโชทำชิงโคพาเมอร์โอ้โห ไม่ผ่านมือของบิซอสครับ
Brilliantly.
กามาล่า
Can't ask for much more than that.
โยน ยาวมาครับวอสกิน
Difficult moment he simply had to deal with.
โอ้เราได้บอลด้วยครับจังหวะนี้มอร์แกนโรเจอร์
In with a chance.
มอร์แกนโรเจอร์วันนี้ผ่านแล้วครับจังหวะนี้ผ่านกุสโตไปเปิดเข้ามาแหมมันไม่ถึงครับ
Sorted that out.
ลิสเจม
Pedro Neto.
ริสเจมก็ตะบันฟรีคิกสุดสวยในเกมนิวคาสเซิลไปแล้วครับกามาร่ายกมา
Played forward.
วาสกินไม่ล้ำด้วยครับ
Chalobah
มาเซน
away.
โรเจอร์ครับ เปิดมาแล้วเป็นวาสกินโอ้โห มาเซนมงมาครับโอนาน่า
It's brushed off the ball.
เสียบอลให้เจมส์ครับ โคเมอร์คืนหลังมาครับโฟฟาน่า
James.
บอลของเชลซีเนี่ยจะมาทางกราบขวาซะเยอะนะครับ เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายบ้างครับชาโลบา กานาโช
Cucurella.
มาคูเรียครับให้มาที่โจเปโด
Palmer.
หมาหมูพาวเมอร์จังหวะสุดท้ายนี่
Drives it forward.
จะไหลทะลุช่องให้กานาโชไม่ถึงนะครับอ้าวแล้วคูคูเรียไปฟาวใส่
He
อ้าวหนึ่งเหลืองเลยครับโอ้โหนาทีสามสิบหกครับ จริงๆลูกนี้ก็ไม่น่าจะถึงเหลืองนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่ามี นี่ครับเป็นแค่จังหวะกระแทกกันเฉยๆนะครับ ผู้สินนี่ให้ใบเหลืองกับมาร์คูเรย่าเลยครับ ไมตี้คลาส
Now it's Watkins.
วาสกิน เตลมัน
Tielemans.
โอ้โหโอกาสยิงจะไม่มีเลยครับจะหมดครึ่งแรกแล้วครับแทบจะไม่ยิงกันเลยครับแม็กกิน เตลมัน วาสกินโอลีวาสกินโอ้โหมาแล้วครับโอ้โห โอกาสเน่งๆของแอสตันวิลล่าครับ
Must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
จังหวะ นี่ครับ แม็กกิน ไหลมาตรงกลางแล้ววาสกินซัดด้วยขวาเต็มข้อเลยครับ โอ้บอลมันจะกดเสียบเสาเข้าอยู่แล้วครับ ติดเซฟของซันเชส แต่ละมันจะเปิดเข้ามาครับ เปิดโค้งเข้ามาปัดทิ้งเลยก่อนอ้าวยังไม่พ้นนะครับจังหวะนี้เป็นมาเซน
He's there to clear it.
มอร์แกนโรเจอร์เตลมันเปิดมา
Tielemans
ลูกนี้โอ้โหไม่โดนนะครับโอลิวัสกิน
pushes it in.
โอ้โหบอลออกหลังไปเลยครับ ลูกเมื่อสักครู่เนี่ยชาร์จไม่โดนนะครับแหมถ้าโดนนี่มีโอกาสเป็นประตูสูงเลย ครึ่งแรกเหลือประมาณสี่นาทีครับ
James.
โคพาเมอร์ให้มาที่กานาโชครับ ไหลต่อมาที่มาคูเรย่า คูเรย่ามาที่โคพาเมอร์ เราเลยบอกกันมาใหม่ครับ
Palmer. Spreads it towards the left.
เปิดมาเจ้าเปโดก็มงไม่ถึงครับ
Well, box. It's the
นาทีสุดท้ายครับ
to uh, to hold on for the support.
อ้าวไปแย่งมาได้ด้วยมาโลกูสโต
Into the middle.
เปิดมาก็ยังไม่แม่นครับ
Lindelöf.
เอนโซเฟอร์นันเดส
Clearance.
ทางซ้ายนี่มีเพื่อนเติมอยู่มากูเรย่า กานาโชพลิก ยังได้อยู่ครับ มากูเรย่า อ้าวจังหวะฟรีคิกของเชลซีครับ อ่าแล้วเรามาลุ้นกันครับนาทีที่สี่สิบห้าแล้วครับ ก็ไม่มีทดด้วยครับ แต่ว่าทดเกินมาสี่สิบห้าวินาที อ่าแล้วฟรีคิกลูกนี้ครับจากโคพาเมอร์ ซัดลูกนี้ติดกำแพงครับ แล้วสุนก็ ยังให้เป็นเตะมุมครับโอ้มีภาพช้าด้วยนะครับ โคพาเมอร์ครับแหมกดไม่ลงครับจังหวะนี้ โอกาสครั้งสุดท้ายของเชลซีครับเอนโซ ทดเกินมาหนึ่งนาทีแล้วนะครับ เล่นสั้นๆกับจอเปโด
Fernandez goes short.
ชาเปโด ไหลมาครับตรงนี้
Oh, that is lovely footwork. Timely intervention.
แล้วผู้ตัดสินก็ เป่าหมดเวลาครึ่งแรก ครับ
The first half is done.
เชลซีศูนย์
Both sides have drawn
แอสตันวิลล่าศูนย์ครับ
They have toiled at times, but it's
ก็โอกาสยิงค่อนข้างน้อยครับ
enemies.
สำหรับคู่นี้เดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่อครับ
The first half.
เดี๋ยวโอกาสยิงสามต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับ
The better side is.
เกมครึ่งหลังครับ สี่สิบห้าทีของ เชลซีกับแอสตันวิลล่ามีเปลี่ยนตัวด้วยนะครับครึ่งหลัง
Whistle goes, and we start the second half.
เป็นทางฝั่งมาเล่นครับลงมาแทนมอร์แกนโรเจอร์ ครับ
Chelsea clearly have been the better side, Jimmy.
ตัวรุก ทางกลับซ้าย ของวิลล่าครับ
I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the same manner as the opening forty-five minutes, things really should improve.
ขยับ ก่อนเลยครับตัวสำรอง ของ ทีมเยือนครับ ครึ่งแรกเนี่ยบุกไม่ขึ้นเลยครับ โอวาน่าครับตัดมาที่วัสกิน
Watkins
ให้มาที่แม็กกิน
move up a gear here.
เจแม็กกิน แม็กกินไปกับบอลครับ
McGinn.
โอ้กระชากหนีโคเมอร์ครับเราปาดเข้าในมาลูกนี้ครับแหม
Drilled in.
เซฟซันเชสครับ
Aston Villa making a fresh attempt to release someone from behind, but
ออกบอลมาทางขวาโอ้แม่นด้วยครับจังหวะนี้เปโดเนโต
at the front. This is something different.
เนโตโอ้เจอโอนาน่าครับแล้วผ่านไปได้จังหวะสุดท้ายนี่ติดเตลมัน กุสโตให้มาที่พาเมอร์ครับ
Pedro Neto.
เปลี่ยนมาทางขวาแล้วโดนโอนาอีกแล้วครับโอ้โหนี้โอนานี่ตามติดเลยครับ
Strength too strong for his opponent.
อ่าแล้วครับโพเมอร์
Palmer.
พาวเมอร์ไหลมาจอไปโดอ้าวโอ้โหจังหวะนี้ โอ้จอไปโดนี่จะให้กานาโชครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่หลุดแล้วครับ
João Pedro really got there.
เราไปฟาวใส่เลยครับลิเจม
That's a booking.
โอ้แล้วโดนหนึ่งเหลืองอีกแล้วครับเชลซี ลิเจมนี่งงเลยตัดเกมตั้งแต่กลางสนามนี่โดนไปเหลืองเลยครับ แล้วโอลิวัสกินครับเรียกฟาวได้อีกแล้วครับโอ้โหแล้ว เรียกใบเหลืองจากเชลซีได้สองคนเลยครับ เลสเจมรับใบเหลืองไปครับนาทีห้าสิบสอง เปิดมาจังหวะนี้
Links it away.
กานาโชครับให้มาที่เอนโซ
Fernandez
ไปไม่ได้คืนหลังครับ ทางขวานี่มีกุสโต
looks to bypass the midfield.
หม่งมาครับลูกนี้ จังหวะสุดท้าย
Tielemans.
เสร็จ แอสตันวิลล่าอีกแล้วครับคอนซ่า
Konsa. Konsa to play it forward.
เดี๋ยวต้องดูกึ่นอูไนเอเมรี่ครับ กับเอนโซมาเรสกา ใครจะแก้เกมครึ่งหลังได้ดีกว่ากันครับ
Forward it goes. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
ชาโลบาครับคืนมาโฟฟาน่า
Fofana goes looking.
พาเมอร์ครับทางขวานี่มีเปโดเนโตให้มาที่มาโลกุสโตครับ
So absolutely nothing to report here, goals-wise.
เจม เจมต้องระวังใบเหลืองใบที่สองด้วยนะครับ แม็ก กินโอ้นี่แม็
That's just very well played.
กกินวันนี้เล่นดีมาก ครับ
Can't hurt you with his back to goal,
แม็กกินนี่ ได้บอลเยอะ
and he didn't go for the back heel.
มากครับ พื้นที่สุดท้ายนี่ยังไม่ได้ครับ บอลทุ่มของแอสตันวิลล่า ทุ่มเข้ามาแม็กกิน ไมตี้คลาสครับด้านหน้ามีวัสกินรออยู่คลาสให้มาที่เตเลมัน
Tielemans
เปิดมา
delivers across.
ตั้งใจจะให้วัสกินเต็มที่ครับ
Cleared away.
กานาโชมาทางขวาที่เปโดเนโต มาครับเจม
James. Well into the second half, and still there's nothing between them.
เจม โอ้โหนี่เบียดมาเล่นไปได้เอนโซให้มาที่เจมครับ
Fernandez.
อ้าวกานาโชจ่ายเสียครับเกือบไปนะครับพาเมอร์ให้มากานาโช
Huh?
คูเรย่าครับ
Lovely feet.
โอ้พยายามจะเจาะวิลล่าเนี่ยเจาะไม่ได้
Fernandez. He's not played ball, that's a foul.
เชลซีได้ ฟรีคิกครับเอนโซเล่นเร็ว ทำชิ่งกับกานาโช กานาโชให้มาที่มาคูคูเรย่าแล้วโดนนิดนึงครับคูคูเรย่าแตะมาทางซ้าย
Neto plays it out to the wing.
เป็นกานาโชครับเปิดคลอสเข้ามาไม่ผ่านครับ
Throw in.
เป็นบอลทุ่มของเชลซี แล้วเชลซีเปลี่ยนตัวครับ
Ah, and there's some movement on the bench, and we are going to see a change.
เอากานาโชออกเลยครับเอาคิดเส้นลงมา แอคชั่นสุดท้ายของกานาโชด้วยเมื่อสักครู่ครับ เปิดมาแล้วโขกเลือกที่จะตีลังกายิงครับจังหวะนี้ของชอเปโดครับ
Well saved.
โอ้ยิงยากไปหน่อยครับลูกนี้ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ วิลล่าเนี่ยถ้าชนะเกมนี้จะแต้มเท่ากับอาร์เซนอลจ่าฝูงเลยนะครับ ส่วนเชลซีก็ ถ้าเก็บสามแต้มได้ก็จะมีเพิ่มเป็นสามสิบสองคะแนน
Gerson plays it forward.
มาครับเนโต
Tries to dink it in. Pedro looking to run onto it.
ชาเปโด โอ้จังหวะนี้ครับเปิดมาติดบล็อก ยังได้อยู่ครับ
Looking for a decent ball in.
ชาเปโด
Gets it back.
ตัดเข้าในเนโตอ้าวโดนชนจุดโทษครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จุดโทษของเชลซีครับนาทีเจ็ดสิบเอ็ดครับเป็นกามาล่าครับ
Well, the players are making their point, but the
โอ้โหนี่เดิน เหลี่ยมของเปโดเนโต้ครับ
he's waved them all away.
จังหวะพลิกลูกนี้เรียกฟาวล์ได้เลยครับนี่ครับ
Cynical.
โอ้แล้วเข้าจากด้านหลังจบเลยครับ
The frustration of, of
จุดโทษชัดเจนครับกามาล่าครับ
it had to be done.
โอ้เจ้าตัวก็เข้าบอลพรวดไปหน่อยครับ ครับจุดโทษของเชลซีครับโคพาเมอร์ เจอกับบิซอสวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้กลางประตูครับ หนึ่งศูนย์ เชลซีออกนำแอสตันวิลล่าไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากโคพาเมอร์นาที เจ็ดสิบเอ็ด ครับจากลูกจุดโทษครับ
Time for a cool head, and that is precisely what he showed.
คนที่เรียกฟาวล์ได้เนี่ยเป็น เปโดเนโต้นะครับจังหวะพลิกหลอกแล้ว โดนสะกิดจากด้านหลังครับเป็นกามาล่าฟาวล์ นี่ครับดูภาพช้ากันอีกครั้งนึงนี่ครับโอ้โหนี่กามาล่าเข้าพวดจริงครับ แล้วเป็นพาลเมอร์ครับรับหน้าที่สังหารจุดโทษแล้วยิงไม่พลาดครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านออกนำไปก่อน รูปเกมโดยรวมเนี่ยเชลซีทำได้ดีกว่าตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยวิลล่ายังไม่ฟื้นเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีเจ็ดสิบเอ็ด
Through. The perfect display,
คอนซ่า
same comes to mind.
When the going gets tough, et cetera.
มาที่ชาโลบา กิเต้นครับ มาแล้วครับพาเมอร์อีกแล้ว ทางขวานี่เนโต้ เนโต้
seventy-five minutes on the clock now.
ยกมา โอ้โห จะให้พาเมอร์ไม่ถึง
So far, Jim?
ลิสเจม
I'm inclined to feel that
เนโต้เจม
if I was in that dugout, I wouldn't
ทำชิ่ง โอ้โห จังหวะสุดท้าย เอาโดนชนนิดนึง
slip to
ครับ
front foot and grab another. Just try to, to make this one safe.
มาเล่น ให้มาที่มัตเซนครับ
Maatsen.
โอ้วิลล่านี่ไปไม่ถูกเลยเกมนี้
Lindelof
กำลังจะเสียสถิตินะครับ ชนะในพรีเมียร์ลีก เจ็ด เกมติดต่อกันครับ
Fofana.
แล้วก็ สิบ นัดทุกรายการครับ ฟุตบอลถ้วย ฟุตบอลยุโรป กำลังจะหยุดลงครับ
Fouled.
ด้วยฝีมือของเชลซีครับ
Exposed and, and vulnerable.
แล้วฟรีคิกอีกแล้วครับ จังหวะนี้คอนซ่าไปฟาวใส่ชอเปโดครับ
Really have to
โอ้โห นี่ถ้าสองศูนย์นี่
Well, he might not be got off lightly. It is just a verbal warning.
น่าจะไม่พลาดนะครับ เชลซีเกมนี้ แต่ว่า ต้องมาดูจังหวะฟรีคิกลูกนี้ก่อนครับ อาจจะเป็นประตูตัดสินได้เลยครับ มีการเป็นตัวด้วยครับ แต่ว่าดูฟรีคิกก่อน เป็นพาเมอร์ ซัดลูกนี้แหมติดกำแพงครับ วอชิงตันกับ แม็กกิลมาครับ มากิลลงมาแทนชอเปโดนะครับ ส่วนวอชิงตันมาแทนเปโดเนโต้ครับ สามนักลุกเนี่ยเป็นตัวสำรองหมดเลยนะครับ เยเซนมากิลแล้วก็วอชิงตันเปิดมาแล้วเป็นกิเต้นโอ้โหตัวเล็กกว่าครับ
Clearance.
เลสเจมสุดท้ายแม็กกินสกัดทิ้งออกไป เลสเจม ทุ่มเข้ามา มากิล จังหวะกิสเตนหญิงอุ้ยหูจังหวะนี้ครับกิสเตน
No, not quite.
ซัดจากนอกกรอบ
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
คำคานออกไปนะครับบิซอสเตะ ขึ้นมา โอลิวาสกิน ชาโลบา ชาโลบาให้มาที่มากูเรยา ครับ
The sort of defending
สิบนาทีสุดท้ายครับ เชลซีนำ
upset the opposition. It already has, actually.
แอสตันวิลล่า อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
Yeah, Peter, and it looks like
อุ้ยโดนอีกแล้วครับโอ้โห
Free kick given.
วันนี้ตัวริมเส้นของเชลซีนี่ปั่นป่วนแนวรับของวิลล่าได้ดีนะครับ จังหวะเอาชนะหนึ่งต่อหนึ่งนี่ครับกามาร่าอีกแล้วครับอ่าเข้าพวดอีกแล้ววันนี้ วันนี้กามาร่ากับโอวาน่านี่ ยังช่วยทีมไม่ค่อยได้ครับแดนกลาง
Away from immediate danger.
สกรีนบอลให้กองหลังไม่ได้เลยครับมาครับทางนี้เป็นกุสโต มาโรกุสโตครับ ให้มาที่วอชิงตัน
Beautifully done.
โคพาเมอร์ มาโรกุสโตคืนมาที่ริสเจม เอนโซ เอนโซไปกับบอลลูกนี้
Out to the flank.
โคพาเมอร์ โคพาเมอร์ล็อก โอ้โห จะแหวกสาม แล้วเอาบอลหายไปแล้วครับ เตเลมัน
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
ตัดได้ ครับแม็กกินโออา น่า มาเส้นเปิดมาวัสกินรอบอลจังหวะสุดท้ายโอรีวัสกิน
Will they?
ทางซ้ายมีมาเล่น เปิดมาเป็นเตเลมัน โอ้โหเลยครับแม่
Out wide.
โอ้โหเลยไปไกลแล้วเปิดเข้ามามาเส้น โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับไม่ได้
That has been cleared.
ขอไปเป็นมาเล่นนะ ครับ
Be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation.
มากิว
It needs to be any time now, really.
มากิวพลิกบอลออกมา ทางขวาเปิดตัดเข้ามาด้านใน แหมจังหวะหม่งกันไปหม่งกันมาครับมาเส้นเก็บได้ ยกมาจะให้วัสกิน
Could have killed things off, but they should be okay.
ติดมาเล่นครับ สุดท้ายนี่มาเล่นอ่าแล้วครับจังหวะมาเล่นแย่งไปได้ครับ
Finds himself eased off the ball.
เจอกับกุส โต มาเล่นโดนเบียดสอง จังหวะสุดท้ายโดนแซะลูกนี้
Out for a throw in.
บอลทุ่มของแอสตันวิลล่าครับทดสามนาที มาเส้นเปิดเข้ามาโอ้โหเข้ามือของโรเบิร์ตซานเชสครับ
That should be the keeper.
โอ้น่าจะไม่พลาดนะครับสำหรับเชลซีในเกมนี้ โอกาสยิงน้อยทั้งสองทีมครับ
Just.
ว่าเชลซีเนี่ย มาได้ลูกจุดโทษนาที
It is just a question of running down the clock now.
เจ็ดสิบเอ็ด
James.
ผู้ตัดสินมองนาฬิกาแล้วนะครับ น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว วอชิงตันเปิดเข้ามาหมากิวโอ้โห เชลเสาออกไปครับ
And it is all
ก็จบเกมครับเป็นเชลซีครับ
Chelsea one.
เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากโคเมอร์นาทีสิบเอ็ดครับ
Final whistle.
ก็หยุดสถิติ
Summarise what we've seen today.
ชนะรวด เจ็ดเกมในพรีเมียร์ลีกของแอสตันวิลล่าแล้วก็
Walk away happy from this with such a show of defensive solidity and maturity that's hard to upset.
สิบนัดทุกรายการ ของแอสตันวิลล่าด้วยครับ เชลซีก็ยังคงเป็นอันดับ สี่ ต่อไปนะครับ
And with that, it's a very good night.
คะแนนเนี่ยยังตามหลัง แอสตันวิลล่าอยู่ครับ สถิติท้ายเกมนะครับเป็นนี่ครับโอ้โหเชลซีทำได้ดีกว่าชัดเจนครับแปดต่อหนึ่ง โอเคนะก็ก่อนจะจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วครับเป็นคนคลิปหน้าครับสวัสดีครับ